สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีลูกค้าที่ติดตามทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ขอรีวิวรถใช้งานตัวเองสักคันนะครับผม เพื่อมีลูกค้า เอฟ ซี ท่านไหนหารถนะครับ คุณภาพดีไว้ใช้นะครับ อ่า รถคันนี้นะครับ ประวัติดีมากนะครับ คุณภาพก็ดีมากนะครับผม เป็นรถที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็คุณภาพดีมากนะครับ fortuner ปี ศูนย์หก นะครับผม เป็นเกียร์ โฟร์วิน นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์วิน นะครับผม สวยงามมากนะครับ อ่า เดิมเดิมเจ้าของเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียว ป้ายแดงนะครับผม สวยงามนะครับคันนี้ สวยงามมากๆนะครับ ก็ขอฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับผม พอดีผมก็เอาไว้ใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยงามนะครับผม แม็กเจแปนขอบสิบแปดแท้นะครับ พรีเมียมนะครับ พรีเมียมสวยงามนะครับผม พรีเมียมสะอาดนะครับ ภายในสวยครับ ภายในสวยออร่านะครับ จอทัชสกรีนนะครับ เกรดดีนะครับ เก้านิ้ว เกียร์โฟร์วินนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คมสะอาดนะครับผม เบาะหนังแท้จากโรงงานตั้งแต่เกิดนะครับ เผื่อมีลูกค้าท่านไหนหารถครอบครัวนะครับ สวยงามนะครับ ผมก็ใช้นิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไว้พาคนแก่ไปวัด วันนี้นะครับ วันที่ วันนี้วันที่สิบหกนะครับ สิบหกกุมภานะครับ วันนี้วันที่สิบหกกุมภา พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดกุมภาก็จะพาคนแก่ไปวัดท่าสุงนะครับ อุทัยธานีนะครับ เป็นรถใช้นิดๆหน่อยๆในครอบครัวนะครับ ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับผม สวยงามมากนะครับ ฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับผม สามแสนห้าหมื่น บาทครับ สวัสดีครับ